สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้รับชมคลิปวิดีโอทุกท่านนะครับ คลิปนี้จะพามารีวิวนะครับ ชุดประกอบ PA 400 วัตต์นะครับ จาก G-Tech Power นะครับ ชุดนี้มาพร้อมแท่นหน้าคาวนะครับ แท่นหน้าคาว 2U ลึก 16 นิ้วนะครับ มาพร้อมบอร์ด PA 400 วัตต์ V2 นะครับ หน้าตาสวยหรูดูดีนะครับ พร้อมหม้อแปลงนะครับ หม้อแปลงขนาด 5 แอมป์นะครับ 45 โวลต์นะครับ เต็มๆแรงๆนะครับแจ่มๆเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับแผ่นขนาน bearing post นะครับ สวยหรูดูดีมีมาตรฐานครับแจ่มๆเลย ประมาณนี้ครับ ชุดประกอบก็ ประกอบไปด้วยอุปกรณ์ตามรูปเลยนะครับ ราคา 4,900 บาทนะครับ 4,900 บาทรวมค่าจัดส่ง มีเก็บปลายทางด้วยนะครับ เก็บปลายทางได้ครับ ตามลูกค้าสั่งนะครับ โอเค จัดไปครับ จัดไป